Honda CBR 250 RR SP นะครับ เปิดตัวแล้วที่งาน Motor Show 2021 นะครับ พามาชมกันหน่อยว่ามีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง แต่ดูจากหน้าตาใช้คำว่าดีไซน์เหมือนของเดิมเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือแรงม้าที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ กับ Quick Shifter หลายคนเรียกร้องนะครับว่า เอ๊ะ250 RR ไม่มี Quick Shifter ตัวนี้ SP มาละ มาละ กับราคาค่าตัวที่เปิดนะครับ 239,900 บาทนะครับ ถือว่าเป็นรถ 250 ที่ เป็นรถเขาเรียกว่าสายรับพิฆาตที่ไม่เหมือนรถตลาดแบบคลาส 200-300 ซีซีปกตินะครับ เขาเรียกว่าสายสนามแล้วกัน ถ้าใครเคยขี่ character ของเครื่องยนต์ character เครื่องช่วงล่างจะไม่เหมือนกับรถตลาดปกติทั่วไป เอาว่าดูกันที่ของนะครับ จัดเต็มตั้งแต่คันเร่งไฟฟ้าแล้วล่ะคลาส 250 ให้คันเร่งไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่ แล้วก็นี่ ดูเรือนไมล์นะครับ สตาร์ทรอบตัดให้ฟังสักทีได้ไหม <laughs> ล้อเล่นใครอยากฟังเสียงว่าเป็นยังไง ดูจากเครื่องยนต์ยังเป็น 2 สูบเรียงเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาว่ายังคงมีความคล้ายจากตัวเก่าแต่เพิ่มเติมคือแรงม้าที่เพิ่มเติมขึ้นมากับ Quick Shifter ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่กับอีกจุดหนึ่งก็คือฐานการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ก็คือจากปกติถ้าเป็นตัวเก่า ตัวนั้นก็คือจะประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ตัวนี้จะประกอบที่อินโด แต่ถามว่าซีเรียสไหม คือประกอบจากโรงงาน Honda เหมือนกัน มาตรฐาน QC เขาเหมือนกัน ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ บางคนบอกต้องนำเข้า ต้องประกอบ ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ ผมว่าจะรถประกอบไทย ประกอบนอก ประกอบอินโด ประกอบเมืองจีน หรือประกอบญี่ปุ่น ถ้าบริษัทแม่เข้าไปควบคุมมันไม่น่ามีอะไรให้ห่วงนะครับ อยู่ที่เราคิดกันต่างๆนานาไปเอง ทำเป็นเล่นไป ก็พามาชมแล้วกันผิวเผินนะครับ ส่วนตัวผมว่ามีโอกาสได้เคยเอาคันนี้ลงสนาม Thailand Circuit อยู่ 2-3 ครั้ง ใช้คำว่าสนุกนะ วิ่งในสนามถือว่ามันสนุกเลยแหละ character อย่างที่บอกช่วงล่างมันจะไม่เหมือนรถตลาด รถพื้นฐานอย่างพวก R เดียวทั่วไปนะครับคำว่าสาย Double R แล้วพี่ค่า ราคาโดดขึ้นมาจากปกตินิดนึง แต่ก็ได้เรื่องตัว ออปชั่น ฟังก์ชันที่ไม่เหมือนใครละกัน โอเค วันนี้พามาชมผิวเผินนะครับ กับเจ้าตัว Honda CBR 250 RR SP มีคนเรียกร้องมานะครับ จริงๆผมวันนี้ต้องเจาะจงมาถ่ายคันนี้ให้ผู้ชมดูนะ บางคนบอกเอ้ยทำไมวันก่อนพี่มาไม่ยอมถ่ายคันนี้ให้ชม วันนี้มาถ่ายให้ชมเลยกัน ยังไม่ไปดีกว่า ดูอย่างอื่นก่อน <laughs> ในบูก็จะมีนี่ Honda CBR 600 RR เห็นแค่จนเบื่อแล้วแหละ <laughs> ในช่องผมนะครับ ขี่กันจนเป็นลูกรักเลย แล้วก็นี่เจ้า Double RR นะครับ CBR 1000 Double RR แต่ตัวที่หล่อที่สุดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่จอดอยู่ข้างหน้าเลย เขาเรียกว่าเป็น รถสายสนามที่แท้ true นะครับ และเป็นรถที่ใช้คำว่า character ไม่เหมือนในตัวพันในตัว CBR 1000 RR ตัวก่อน หรือใช้คำว่า character ไม่เหมือนตัวพันในรุ่นไหนๆเลยดีกว่า เพราะว่าจากที่ผมลองขับดูอัตราทดเกียร์ เป็นอัตราทดเกียร์ที่จะไม่เหมือนในรถก่อน หรือว่ารถตัวพันรุ่นอื่นๆนะครับ feeling การขับขี่ตัวนี้คุมง่าย เล็กเบามาก แรงด้วย และที่สำคัญเสียงท่อเนี่ย เห็นไหมครับ รถเดิมๆ ให้ Akrapovic มาเลย นี่ Akrapovic นะครับ เดินเบาเงียบๆ แต่จังหวะที่วาล์วมันเปิดนี่มันแวดแล้วมันเสียงแบบ ไม่ได้ดังพร่ำเพรื่อนะครับ ก็ใครยังไม่ดูว่าเสียงเป็นไง ลองไปชมได้ผมมีเคยทำคลิป เอาคันนี้แหละไม่ใช่เอาคันนี้นะครับ คือทาง Honda ให้ผมมีโอกาสได้ไปทดสอบ ในสนามช้างนะครับ เสียงมันแวดแล้วมันหล่อขนาดไหน ลองไปชมกันได้นะครับ นี่จอสีด้วย โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกัน แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ